สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องวรรณยุกต์ สิ่งสำคัญ ผันอักษร ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการผันอักษรสูงกับอักษรต่ำกันค่ะ หรือการผันอักษรคู่กับอักษรเดี่ยวนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวชี้วัด สะกดคำ และบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัด หนึ่ง บอกเสียงวรรณยุกต์ของคำต่างๆ สอง ผันคำอักษรสูงและอักษรต่ำ สาม กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม เรามาดูความหมายของอักษรคู่กันค่ะ อักษรคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอละคัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ เด็กๆก็สามารถเข้าไปทบทวนในเรื่องของไตรยางศ์ได้นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีวิธีการจำให้ค่ะ ในการผันอักษรคู่สามารถผันให้ครบห้าเสียงได้ โดยนำอักษรสูงที่มีเสียงคู่กันมาช่วยผัน หรือถ้าจะผันอักษรสูงให้ครบห้าเสียง ต้องผันคู่กับอักษรต่ำที่มีเสียงคู่เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูอักษรคู่กันนะคะ ว่าจะคู่กับอักษรสูงตัวใดบ้าง คอควาย คอคน คอละคัง คู่กับ ขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ชอเชอ คู่กับ ฉอฉิ่ง ซอโซ่ คู่กับ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คู่กับ ถอฐาน ถอถุง พอพาน พอสำเภา คู่กับ ผอผึ้ง ฟอฟัน คู่กับ ฝอฝา ฮอนกฮูก คู่กับ หอหีบค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักอักษรคู่แล้ว เรามาดูตัวอย่างการผันอักษรคู่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะผันให้ครบทั้งห้าเสียงได้อย่างไร เช่น คอควาย คู่กันกับขอไข่ คำว่าค่า ผันได้ดังนี้ค่ะ คา คา ค่า ค้า ขา ชอช้าง คู่กันกับชอชิง คำว่าชิง ผันได้ดังนี้ค่ะ ชิง ชิง ชิ่ง ชิง ฉิง พอพาน คู่กันกับผอผึ้ง คำว่าไพ่ ผันได้ดังนี้ค่ะ ไพ่ ไผ่ ไพ่ ไพ้ ไผ ค่ะ นี่ก็คือลักษณะของการผันอักษรคู่ค่ะ ซึ่งอักษรต่ำจะผันได้สามเสียง มีเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี ซึ่งพื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ เสียงโทจะอยู่ในรูปเอก เสียงตรีจะอยู่ในรูปโท ส่วนอักษรสูงจะผันได้สามเสียงเหมือนกันค่ะ มีเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา พื้นเสียงจะเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ ซึ่งการผันอักษรคู่หรืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง สามารถผันให้ได้ครบห้าเสียงโดยร่วมกันผันค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักวิธีการผันอักษรคู่แล้ว เรามาฝึกผันอักษรคู่กันค่ะ คำว่าเข้า ผันได้ดังนี้ค่ะ เขา เข่า เข้า เขา เขา คำว่าเช่า ผันได้ดังนี้ค่ะ เช่า เฉา เช่า เช้า เฉา คำว่าผึ้ง ผันได้ดังนี้ค่ะ พึง ผึ่ง พึ่ง พึง ผึง คำว่าสอง ผันได้ดังนี้ค่ะ ซอง ส่อง ซ่อง ซ้อง สอง คำว่าทุ่ง ผันได้ดังนี้ค่ะ ทุง ถุง ทุ่ง ทุ้ง ถุง ข้อสังเกต ช่องเสียงสามัญกับเสียงตรี เป็นคำที่มีอักษรต่ำเท่านั้น ช่องเสียงเอกกับเสียงจัตวา เป็นคำที่มีเสียงสูงเท่านั้น ช่องเสียงโท มีคำอักษรสูงก็ได้ อักษรต่ำก็ได้ แล้วแต่คำใดจะมีความหมายค่ะ ต่อไปมาดูอักษรเดี่ยวกันค่ะ อักษรเดี่ยวคืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีสิบตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ สามารถผันให้ครบห้าเสียงโดยใช้หอมาช่วยนำ ตัวอย่างการผันอักษรเดี่ยว คำว่าน้า ผันได้ดังนี้ค่ะ นา นา หน้า น้า หนา คำว่าไม้ ผันได้ดังนี้ค่ะ ไม้ ใหม่ ไม่ ไม้ ไหม คำว่าโล ผันได้ดังนี้ค่ะ โล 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 โหล ซึ่งอักษรเดี่ยวก็คืออักษรต่ำ ผันได้สามเสียง มีเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี ส่วนคำที่มีหอหีบนำ จะยึดเสียงหอหีบ ซึ่งหอหีบเป็นอักษรสูง จะผันได้สามเสียง มีเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ คำอักษรเดี่ยวสามารถผันให้ครบห้าเสียง โดยมีหอมาช่วยผันค่ะ เรามาฝึกผันอักษรเดี่ยวกันค่ะ คำว่าเหงา ผันได้ดังนี้ค่ะ เงา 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 เหงา น้า ผันได้ดังนี้ค่ะ นา นา หน้า น้า หนา คำว่าย่าม ผันได้ดังนี้ค่ะ ยาม ยาม ย่าม ยาม หยาม คำว่าหม้อ ผันได้ดังนี้ค่ะ มอ หมอ หม้อ มอ หมอ ข้อสังเกต ช่องเสียงสามัญกับเสียงตรีจะมีแต่คำอักษรต่ำ ช่องเสียงเอกกับเสียงจัตวาจะมีแต่คำที่ใช้หอนำ หรือหอช่วยผันเสียง ช่องเสียงโทใช้ได้ทั้งคำอักษรต่ำและคำที่มีหอนำ บางคำอาจมีความหมายทั้งสองคำ เช่นคำว่า เง่า โง่เง่า เง่า เง่ากล้วย หน้า น่ารัก หน้าตา ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่มีรูปวรรณยุกต์และประโยคกันค่ะ คำที่มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน เช่นคำว่า ฉู่ฉี่ บ้องแบ๊ว ถ้วยฟู ขึ้นหม้อ กุ้งยิง อ้อยอิ่ง คลอเคลีย ป่าชายเลน ภูมิปัญญา พยากรณ์ ไก่ป่า กลางคืน คำที่มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน เช่นคำว่า ฝาแฝด ไม้ดัด หมามุ่ย ล้นพ้น วัฏจักร รุ่มร่าม สมบัติ ล้ำเลิศ สะพรั่ง พุทธชาติ วาดภาพ สายไหม ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคกันค่ะเด็กๆ น้องหนูทำหน้าบ้องแบ๊ว เมื่อเห็นคนแปลกหน้า คำว่าบ้องแบ๊ว หมายถึง มีหน้าตาใสซื่อไร้เดียงสา ข้าวชนิดนี้หุงขึ้นหม้อ น่ารับประทาน คำว่าขึ้นหม้อ หมายถึง เรียกข้าวที่หุงแล้วพองตัวมากกว่าข้าวธรรมดาว่า ข้าวขึ้นหม้อ เจ้าหน้าที่ในสวนนี้ดูแลไม้ดัดไว้อย่างสวยงาม คำว่าไม้ดัด หมายถึง พันไม้ใหญ่นิยมปลูกในกระถาง และดัดกิ่งให้เป็นรูปต่างๆ ตามที่ต้องการ พ่อแม่มีพระคุณต่อเราเป็นล้นพ้น คำว่าล้นพ้น หมายถึง ยิ่งยวดไม่มีอะไรเปรียบเทียบ ดอกไม้ในสวนบานสะพรั่ง สะพรั่งหมายถึง อาการที่สิ่งอย่างเดียวกันจำนวนมากปรากฏพร้อมๆกัน ต่อไปเรามาสรุปความรู้พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ คำที่มีอักษรสูงกับอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กัน สามารถผันเสียงร่วมกันให้ครบห้าเสียงได้ ส่วนอักษรเดี่ยวก็สามารถผันเสียงให้ครบห้าเสียงได้ โดยมีหอเป็นอักษรนำช่วยผันเสียง ค่ะ เด็กๆก็เข้ามาทบทวนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ